พอได้กินนำหมู่เพิ่นอยู่ดอกครับนี่ เอิ้นเห็ดหยังบุนี่ ไปพ้อนั่งจูกู้อยู่ หมดป่ามีเท่านี้ล่ะนี่ สองสามดอกนี่ นี่ ไปหาเห็ดหมดป่าเลยนี่ เพิ่นลอยหาหำเหลื่อม หำเหลื่อมทีแรก
มองเห็ด
แรกเพิ่นลอยหาหำเหลื่อม จอดรถปึ๊บลงไปเบิ่ง วงโคโลอยู่ สามดอก สี่ดอก ห่วยวะ
อยู่ดอกนี่
เบิ่ง
ไปฮอดผักตบ
ไปหาเห็ดก็บ่ได้แต่เห็ดดอก ได้หมดทุกอย่างล่ะ
หาแต่เรื่องใช้ง่ายเนาะ
นี่แกงใส่บักบวบหมดเท่านั้นเนาะ เอาเห็ดแกงใส่บักบวบ โอ้ย เข้ากันปานไก่จิไหมแม่ใหญ่แล้วเว้ย
ลวกกินกับแจ่ว
ลวกแจ่ว แซ่บปานหยังล่ะคือนี่ เอิ้นหยังก่อนนี่
ดอกผักตบ
ดอกผักตบ ปีผักตบ
ดอกมัน
ดอก อันน้อยๆ เอิ้นปี
ดอกมันน่ะ
บ่ทันออกดอกเอิ้นปีมันนี่ ปีตบ
อันนี้โอ้โห มันก็แซ่บ โอ้โห ดอกมัน มันดอก ถ้าดอกจังซี่นี่
ดอก
มันแก่
นี่เขาเอิ้นดอก นี่อันบ่ทันออกดอกเขาเอิ้นปีมัน
สวยงาม
สวยงามตามท้องเรื่องแล้วเนาะ แล้วมาแกะอีกเก่าหั่นล่ะ
ยางของ ยาลูกกี่สอบกี่ใส่
นี่แม่
อยากได้
มันละบ่มีหมู่ เห็นสองดอกแค่นี้เอง นี่ เห็ดตะไคร้ เห็ดไข่ เห็ดผู้ใดล่ะเพิ่นว่าเด้ เห็ดไผนี่เพิ่นน่ะ อะไรไข่เพิ่นน่ะ
นี่แกงใส่ต้นบวบเหลี่ยม
แกงใส่บวบเหลี่ยมแล้วครับ
หวานปานหยัง
หวานปานกล้วยล่ะ โอ้ย จุ้ย โอ้ย จุ้ย
แกงเหลี่ยม โอ้ เอาเบิ่ง
พอได้กินนำเพิ่นอยู่ดอก ส่ำนี้ก็เอาเถาะ กินพอแซ่บๆ กินพออยากๆ มันยังจังมันหาเนาะ